สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เช้านี้มาเจอกับไออีกแล้วนะคะ พี่ขุนกำลังขับรถมาส่งไอที่ป่านะคะ พี่ขุนจะไปฝึกชี่กงค่ะ วันนี้ไอจะเดินป่าคนเดียว รอพี่ขุนฝึกชี่กงเสร็จแล้วพี่ขุนก็จะกลับมารับไอนะคะ เดี๋ยวตามไอเข้าป่าไปเลยเนาะว่าวันนี้ป่าที่เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ใช่ darling ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นค่ะ ตรงนี้เป็ดเยอะเลย <laughs> ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะทุกคน ตกมาตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดแต่ตกไม่แรงค่ะ ไอเห็นสีขาวๆอยู่ตรงขอนนะจ๊ะ ไอจะลองเดินเข้าไปดูว่า มันจะเป็นเห็ดที่กินได้หรือเปล่า ทุกคนเห็ดนางรมจ้า สุดยอดเห็ดนางรมเจอได้ยังไง <laughs> ป่านี้มีเห็ดนางรมเฉย เดี๋ยวนะ ไอต้องหาถุงกระดาษแป๊บนึง ทุกคนไอจะบอกว่า ไอไม่เคยคาดคิดว่าเราจะเจอเห็ดนางรมในเมืองที่ไออยู่นะคะ <coughs> แต่ว่าตรงนี้มันคงจะชื้นมากๆ ทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้ย ไอโดนขากล้องอยู่แล้ว อาจจะเก็บช้านิดนึงนะ ไอไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มัน ยังไงอะโอ้ยทุกคนกำลังกิน โอ้ย อันนี้เปื่อย อันนี้ เอ้า <coughs> ได้เห็ดนางรมแล้วก็เมือวะติ <laughs> ทุกคน โอ้ยงามเด้ละจ้ะ เฮ้ยสะออนจ้ะ แมงอีหยังเนี่ย โอเค ไอมีเวลา2 ชั่วโมง แค่เดินไปเดินกลับนี่ก็ตีเป็นชั่วโมงแล้วจ้ะ เพราะว่าระยะทาง10 กิโล 10 กิโล 10 กิโลนี่คือไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนนะ แต่ก็จะไปถึงแค่จุดที่ไอไปถึงได้อะค่ะ จนกว่าไอจะเหนื่อย <coughs> เละนิดนึงข้างล่างนะคะ มันมีแมงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวทุกคน มันเป็นแมง เคาะแมงออก <laughs> โอ้ย คือหมาน หมานเห็ดแนวนี้เนาะทุกคน เอาไปต้มยำจ้ะ ต้มยำ แล้วก็ตรงนี้อีก โอเค อีกตรงนึงค่ะ นี่ ไอเริ่มหิวข้าวแล้ว ไม่ได้กินข้าวเช้า พี่ขุนก็ไม่ได้กิน ไอก็ไม่ได้กิน นี่ อยากกรี๊ดอยู่เด้จ้ะ กรี๊ดบ่ออกมื้อนี้ <laughs> เมื่อวานก่อนกรี๊ดไปหลายแล้ว <laughs> นี่จ้ะ เก็บหม่องเดียวเต็มถุงเลยทุกคน คุณนะ คนเริ่มละ เริ่มละ <laughs> เริ่มเข้ามาจุดที่มันเริ่มจะมีเห็ดละ เจอเห็ดดิน ดอกนี้ถ้าจะไม่ไหว เอาดอกนี้จ้ะ อุ้ย สองดอกอยู่ด้วยกัน อันทากนี่ก็จังเพิ่นมักมักเลยจ้ะ <laughs> ตัวน้อยๆ เห็ดนี่นะแซ่บแซ่บ ไอมักจ้ะ ทุกคน ในที่สุดไอก็เดินมาถึงจุดที่มีเห็ดผึ้งหวาน ตรงนี้ก็กำลังจะออกเหมือนกันจ้ะ เนี่ยทุกคน แล้วก็นู่นอีกสอง สาม สี่ดอกอยู่นะ ต้องตั้งกล้องเก็บตรงนี้จ้ะ อุ้ย ยังแข็งๆ อยู่ อ่ะ ตัวนี้นิ่ม เดี๋ยวนะคะ ไปเอาตรงนู้น นี่ไง ไอขอบคุณทุกๆ กำลังใจเลยนะคะ จากคลิปที่ผ่านมา ผลการตอบรับดีมากเลยนะคะ <laughs> นี่ตัวนี้ ตัวนี้เขายังเล็กอยู่นะคะ ไอไม่เอา ก็มีหลายคำแนะนำนะคะ ไอก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็กำลังเกิดค่ะ นี่ไอจะไม่แคะเขาเนาะ เผื่อว่ามีคนตามมาทีหลังเขาจะได้เก็บบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเดินต่อค่ะ โอ้ย ฝนก็ตกจ้ะ ทุกคน ฝนตก ไอเจอ ทุกคน <laughs> เฮ้ย ทุกคน มันกำลังออก เนี่ยดู หนึ่ง สอง ทุกคน โอ้ย อยากกรี๊ดน่ะ ใครก็ได้ช่วยกรี๊ดที <laughs> โอ๊ย ดอกนี้เจออีหยังอะ ดอกที่สามจ้ะ ตัวนี้รู้สึกว่า โอ้ ไม่เอาเนาะ <laughs> แบบคือโดนกัดหมดแล้วค่ะ ตัวนี้ปล่อยไว้เลย <laughs> สุคน ดอกอันมื้อนี้มันคือตะมุตะมิแท้ป่านี้นะจ๊ะ เออ เพิ่นหาก็ออกเนาะ เห็ดรุ่นแรกมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เป็นตะมุตะมินะ โอ้ย คิดถึงน้องรินเด้ มาป่านี้นะ คลิปนี้นะไอว่าไอสิฟ้าวอยู่เด้จ้ะ เพราะว่าไอต้องใช้เวลาย่างหลายขนาดเลย เนี่ยค่ะ ดอกส่ำนี้ละจ้ะ พอดีกิน ทุกคน ตึงดึงดึง ตึงดึงดึง มาแล้ว <laughs> มันคือ เดี๋ยวนะ เห็ดผึ้งเลือดจ้า ไอสิเก็บ ว้าย ท้องไอฮ้อง ทุกคนท้องฮ้อง ไปหาพักกินข้าวก่อนสนะไออะ หิวข้าว ทุกคนมาอีกแล้วดอกหนึ่ง มื้อนี้จะใส่นี่เด้อจ้ะ จะบ่ได้ไซส์ใหญ่ปานใด ป่านี่จะเป็นประมาณนี้จ้ะ โอ้ ไอว่าพอดีกิน เดี๋ยวจ้ะ ว่ามีอันแนะนำจ้ะ นี่ตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะ เสี้ยนดินเนาะ <laughs> ไม่ใช่เพียงดิน ไอเรียกผิดตอนแรก งามอยู่จ้ะทุกคน หันเด้ โอ้ ขาวอวบ โอ้ย ทุกคนมันก็เป็นอย่างซี้ ก็เป็นอย่างซี้จ้ะ คืออย่างกัดมันนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเด้อ ไอขอสำรวจดอกนี่ ทุกคน ไอว่าเห็ดป่าเนี่ยหายาก คือไอบ่ค่อยคุ้นชินกับมันนะคะ ไอจักสิย่างไปซ้ายหรือไปขวา มันแบบ มันกว้างอะค่ะ ก็เลย <laughs> แล้วมองก็บ่ค่อยชัดนำจ้ะ เออ จักสิย่างไปทางใด <laughs> ไอเกือบเดินเตะมันนั่นน่ะ ว้าย เฮ้ย เจอแล้ว เอา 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 ทุกคน งามอยู่ตัว เดี๋ยวไอเบิ่งก่อน โอ้ ขาแข็งจ้ะ ขาแข็งอยู่ โอ้ ดินแห้ง อ๋อ ทุกคน งามอยู่เด้จ้ะ แข็งมาก เดี๋ยวไอสิรวบรวมแล้วไปตัดทีเดียวเนาะ ทุกคน อีกดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย <laughs> ใจ ไอตกกระจาย <laughs> ตกกระจายเห็ดสวยเอ้ย แล้วเราก็ต้อง <laughs> สองดอก สุดยอดอ่ะพี่น้อง แคปให้ไอแน่ <laughs> ติดริมถนน ไอเห็นหัวอีหยังเหม่งๆ ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน หัวเหม่งอีกแล้วจ้ะ นี่หนึ่งเหม่ง หนึ่งเหม่งทุกคน หนึ่งเหม่ง งามจ้ะงาม อุ้ย นั่นอีกทุกคน อุ้ย นี่ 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 โอ้ย อีกดอกหนึ่งน้อยๆ ทางพุ้น บ่เอา อีหยังอันนั้นน่ะ อ๋อ เห็ดเบื่อ <laughs> เห็ดเบื่อ มีการหลอกตาเราด้วยนะ <laughs> ดอกนี้ ชราภาพจ้ะ ชราภาพ เหี่ยวแล้วจ้ะ เหี่ยวแล้ว ไอสิย่างเลาะอยู่ริมทางนี่ล่ะ ไอจำได้แล้วหม่องนี่ ปีที่แล้ว ไอย่างตามหลังคุณลุงคนนึง ลาวละเก็บเอาแต่ดอกงามๆ <laughs> เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ย ทุกคนเห็นอะไรอยู่ข้างหลังหญ้าอยู่บ่ ข้างหลังหญ้านี่ค่ะ เอา โดนกัด โดนแทะ วันนี้ก็กล้องก็จะไม่ค่อยโฟกัสอีกแล้วนะคะ มัน โอ้ย ทุกคน อีกแล้วหนึ่งดอก หนึ่งดอก ดอกนี้ท่าทางจะสวยอยู่ ได้ขออนุญาตถ่ายรูปเนาะ ไอดีใจอ่ะ น้ำลายไอไหล <laughs> มีคนแก่มาเดินหลายคู่เลยจ้ะ เขาทักไอด้วย เห็ดออกแล้วเหรอ ไอก็บอกออกแล้ว ข้าวยี่หวานออกแล้ว คนเห็นอะไรไหม ไกลๆ <laughs> แต่ว่าเห็ดป่านี้นี่ก็แปลกนะ คือโผล่ขึ้นมานี่เขาก็จะโดนกัดทันทีอะจ้ะ เนี่ย อุ้ย ตัวนี้น่าจะหนอน แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเก็บแล้วเดี๋ยวไอจะเอาไปดูเนาะ ตัวนี้ก็ เนี่ยจ้ะ โดนอะไรแทะก็ไม่รู้ ทากก็อยู่ตรงนั้น อุ้ย เนี่ย ลักษณะเขางองออย่างเงี้ยจ้ะ อีกหนึ่งดอกริมทางทุกคน วันนี้ไอไม่ค่อยเดินเข้าป่านะคะ ไอเดินตามทาง <laughs> เดินชิวๆจ้ะ ฆ่าเวลาเนาะ นี่ <laughs> มันก็เต็มแล้วนะทุกคน เห็นอะไรไหมนั่นน่ะ ตรงนั้น <laughs> เมื่อสักครู่ไอเห็นกวาง ไอก็เลยมองตามกวางลงมา ก็เลยแบบว่า เห็นเห็ด กวางตัวน้อยๆอ่ะ ไปไหนเราไม่รู้ เขามองดูไออยู่ อุ๊ย อีกดอกหนึ่งทุกคน นั่น ทุกคน เห็ดไอวันนี้ ไอชอบ <laughs> ไอชอบไซส์นี้แหละทุกคน ชอบไซส์นี้ อีกดอกหนึ่ง ไหนๆก็เห็นแล้ว ขอหน่อยเถอะ จริงๆวันนี้ว่าจะไม่เอาดอกที่มันเล็กนะ <laughs> คือเล็กเล็กมากเกินไป แต่ว่า แน่น ตัวนี้แน่นมาก ดินแน่น โอเคทุกคน ตรงนี้เยอะอะ แต่ว่าดอกเขาเล็ก มันกำลังโผล่ทุกคน โอ้ย อุ๊ย ทุกคน นี่ โอ๊ย ยุงหรือแมลงวันไม่รู้มาตอม เฮ้ย ยาก เห็นอะไรไหมทุกคน ไอไม่ได้ดูกล้อง อ้อย นั่นมีตัวตะขาบตะเข็บด้วย เดี๋ยวนะ จะบอกว่ามีคนมาเก็บตรงนี้ค่ะ รอยนะคะ มีรอย แสดงว่ามีคนที่รู้ว่าเห็ดออกแล้วเขาก็มาแล้ว เห็ดกำลังจะเริ่มออกทุกคน นั่นนะคะ มันกำลังโผล่ขึ้นมา เราต้องเดินระมัดระวัง ห้ามไปเหยียบ อุ้ย อันนี้มีอีกค่ะทุกคน ว้าย ทุกคนดู เนี่ยจ้ะ ตึงดึง ตึงดึง โอ้ย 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 จะเอาดีไหมเนี่ย เอาดอกเดียวเนาะ เอาดอกนี้ คนตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ 11 โมงแล้วค่ะ อีก 10 นาที ไอคิดว่าตอนแรกไอว่าสินั่งตัดขาเห็ด แต่มันจะช้าจ้ะ เพราะว่าไอต้องใช้เวลาเดินออกอีกประมาณเกือบๆ ชั่วโมงนึงจ้ะ เพราะว่าเฮาก็ย่างไปแล้วก็เฮาก็สิหาเห็ดไปนำจังซี้จ้ะ เดี๋ยวไอจะแวะกิน พักกินข้าวก่อนจ้ะ กินขนม บ่กินข้าวดอก กินขนม ห่อขนมกับกาแฟมาพร้อม ข้าวก็เอามาจ้ะ แต่ว่าคือสิบ่ค่อยสะดวกปานใด <laughs> อร่อย เดินไปเดินมาก็ร้อน ทุกคน ตอนนี้ไอเริ่มเบนเข็มกลับแล้วนะ เบนเข็มกลับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ เพราะว่าไอต้องออกไปรอพี่ขุน พี่ขุนจะมาถึงประมาณเที่ยง 20 ประมาณนี้อะค่ะ ตรงที่จอดรถ งาม เล็กๆ แต่สวยจ้ะ ดอกนี้ตอนเดินไปไอไม่เห็น แต่ตอนเดินกลับไม่รอดสายตาไอ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ เห็ดไอคือตะมุตะมิขนาดพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ทุกคนดูดอกนี้ ทำไมตอนเดินไปไอไม่เห็นเนาะ หรือว่าไอไปโฟกัสอีกด้านหนึ่ง โอ้ย งามมากทุกคน อ้าย อีกดอกหนึ่ง อ้าย <laughs> นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ โอ้ย บัดสิเมือบ้าน บัดสิเมือบ้านได้เนี่ยพี่น้องจ้ะ ว้าย พี่น้อง สายตาเหลือบ โอ้ย พี่น้อง อุ้ย งามอีกแล้ว หั่นน่ะ ทุกคน เฮ้ย มันสวยอะ โอ้ย สวยมาก สวยมาก อ่ะ ตัวนี้ให้ทุกคนแคป อุ๊ย โอ้ ไม่ใช่ อันนั้นเห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อ เดี๋ยว ตรงนี้ต้องหาดีๆ <laughs> อาจจะมีหลงเหลืออีก เพราะว่าดินชุ่มชุ่ม มอส มอส มอสจ้ะ มอสชุ่มมาก อ๋อ เห็นฮอดเขียด เขียดตะปาด โอ้ย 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 พี่น้อง ทุกคน เห็ดอะไรสีส้มๆ ทุกคนเห็นไหมอะ เออ หรือว่าจะเป็นเห็ดอะไรนะ เห็ดแม่ไก่ที่ป้าอิ่มชอบเก็บอะค่ะ แต่ว่าไอมาถ่ายรูปให้ทุกคนดูดีกว่า แต่ไอจะไม่เก็บเนาะ ไอว่าใช่เลย ใช่เลย เนี่ยทุกคน มันจะมีรอยของใยแมงมุมนะ ดูสิ เต็มขอนเลย เต็มขอนเลย โอ้ เอาปล่อยให้สวยงาม เพราะว่าไอกินไม่เป็น ไอไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดแม่ไก่หรือเปล่า ทุกคน เข้าไปทางซ้ายแล้วก็มาทางขวา <laughs> ทุกคนดู มันอยู่นี่ <laughs> สวยสวย มาทุกคนมาเก็บ อะไรเลื่อนลงมาอีกหน่อยนึงเนาะ นี่ อย่างนี้ เมื่อตะกี้มีสองสามีภรรยานะคะ เขาเข้ามาคุยด้วย เขาบอก เขาถามไอว่านี่เห็ดอะไร ภรรยาถามเห็ดอะไร คนเป็นสามีบอกข้าวยูหวาน เขาบอก โอ้ย สวยจังเลย อะไรเงี้ย คือคนสวีเดนหลายคนนะคะ เขาเกิดอยู่ใกล้ป่าเห็ด แต่เขาไม่รู้จักเห็ดอะเนาะ รู้สึกว่ากล้องมันไม่ค่อยชัดเลย ทุกคน มันเป็นมัวๆ ไงก็ไม่รู้ โอเค โอ๊ย โอ้ย ไอต้องแบกเห็ดตะกร้านี้กลับไปรถอะ ไม่ไหวอะ เจออีกแล้ว นี่ ไอไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อ้าว ไอ มันมีตัว โอ้ ทุกคน มีทั้งทาก มีทั้งอะไรนะ เขาเรียกตัวอะไรที่มีหลายๆ ขา <laughs> ตะเข็บ อุ้ย หนึ่ง สอง ถ่ายรูปไม่ทันแล้ว หยุมค่ะหยุม ฟ้าวค่ะฟ้าว โอ๊ย เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว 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 นั่น เห็นไหม ทุกคน ไอต้องขออภัยด้วย หัวหักเลย คือไอจะงัดเอาขาเขา คือเขาติด เขาเรียกอะไรนะ ติดไอ้รากของมอสอะค่ะ ดู ไม่เป็นไร หักเราก็เอาได้ สวยมาก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ มันต้องใช้สองมือเก็บ ไอต้องทำอย่างนี้ ทุกคน ไอต้องทำแบบนี้ อุ้ย เมื่อคืนไอไปดูคลิปแม่ปู แม่ปูเดนมาร์กอะ เห็ดแกแบบสุดยอดเลยทุกคน มันนอนอยู่อย่างนี้แหละ นอนอยู่อย่างนี้เลย ทุกคนดูดิ ป๊าด อีแม่อีพ่อเอ๋ย งามกระดอกกระเดี้ยจ้ะ โอ้ย นานๆทีสิได้เห็นเห็ดงามๆจ้ะทุกคน นี่มอสชุ่มมากจ้ะ ว้าย ทุกคน ทุกคน มันอยู่ในร่อง ป๊าด หั่นน่ะ แล้วไอว่ามีคนเหยียบตั้งแต่ตอนที่เขาน้อยๆ เขามีฮอยแตกนำจ้ะ ฮอยแตกตรงขา ทุกคน ไอว่าไอเห็นอีกดอกนึงมันอยู่ไส ฮะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ทากก็มี ไอฟ้าว ไอฟ้าวเด้นี่ ทุกคน ไอฟ้าว เดี๋ยวนะ ซอมเบิง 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 มีอีกบ่จ้ะทุกคน เมือบัดนี้ เห็ดได้เกือบสิเต็มตะกร้าละจ้ะ แล้วก็เห็ดอัน ตั้งแต่ไอเก็บแรกๆเนาะ อยู่ในถุงนี้ โอเค เมือจ้ะ ผู้ใดสิซอยหามซอยแบกเมือนี่มาเด้อ มาเด้อ <laughs> พี่น้องทั้งหลายมาซอยไอแน่ มาซอยไอแบกเห็ดเมือ ไม่อยากเก็บแล้วนะ โอ้ย ทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ เจออีกแล้ว ทุกคน โอ้ย อะไรจะหมานขนาดนี้ <laughs> หมานตอนกลับทุกทีเลย เห็ดผึ้งสีน้ำตาล ไอ้ เฮ้ย ทาก กลิ้งเลย นี่ทุกคน สวยงามมาก อร่อยด้วย คน ไอมาถึงก่อนพี่ขุนมาถึง เจอต้นเชอรี่อยู่ตรงที่จอดรถ ยังไม่ค่อยสุกดีนะ เดี๋ยวเก็บมาชิมเนาะ ผลมันไม่ค่อยใหญ่หรอกค่ะ มันเป็นเชอรี่ป่า นี่ดู เอา จะเลือกเอาที่มัน ค่อนข้างที่จะ สีส้มเข้มๆหน่อย ว้าย อันนี้มีขี้นกด้วย Vill du smaka?
Ja, gärna.
Kom nu. Jag kan smaka först. มือก็ดำๆ ทุกคนมัน อย่าดูมือนะ ให้ดูเชอรี่ Är den fokus?
Mm, nej, vänta.
<laughs>
Nu är den.
ใช้ได้อยู่นะ พี่ขุนชิมไหม
Ja, tack.
โอเค แซ่บบ่ล่ะ
Lite sura, va?
อ๋อ มันก็จะเปรี้ยวนิดนึงแหละ เพราะว่ามันเป็นเชอรี่ป่า แต่มันกินได้ อย่างเวลาเราหิวหิวมาอย่างเงี้ยก็กิน กลับบ้านเนาะพี่ขุนเนาะ Go home, go home, go home, let's go home. ทุกคนดู <laughs> อ่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ <laughs> ทั้งเล็กทั้งใหญ่ นี่ อันนี้คือความภูมิใจมาก ดีใจมากที่เจอตัวนี้นะ เห็ดนางรม ไม่เคยเจอเห็ดนางรมในฤดูร้อนเลย นี่ครั้งแรก ในสวีเดนเลยฮะ ครั้งแรกของไอ้นะ ไอจะตัดตัวนี้ให้ดูนะคะ หนึ่งดอกก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาว หนอน หนอนเพียบ ทุกคนหัวหักอีกแล้ว มันเดินไกลไง เดินแบกตะกร้าไกลเป็น10 กิโลเนาะแบบ ทุกคนหนอนเพียบค่ะหนอนเห็นไหม หนอนเพียบนะคะ ไอจะ ลองตัดอย่างนี้ หนอนเพียบเลยค่ะ หักออกเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองผ่าดอกเขาดูเนาะ ดอกเขาก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เดี๋ยวเราใส่ถาดนี้ไว้ แต่ขานี่ไม่น่าจะได้แล้ว หนอนค่ะหนอน เพียบเลย แต่มันก็ไม่เลวนะ แยกไปก่อน อีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆเนี่ยมักจะเจอหนอนค่ะ ไม่รอด เนี่ยค่ะทุกคน ไม่ได้เลย ตัวนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทิ้งที่ป่าข้างบ้าน เราเอาไปทิ้งที่ป่าข้างบ้าน อีกหนึ่งดอก ดอกนี้สวยมาก ดอกนี้ไม่มีหนอน ดอกนี้ไม่มีหนอนค่ะทุกคน โอเค ไอไม่มีเวลาที่จะนั่งทำคลิปถัดไปให้ทุกคนดูนะ ตอนตัด ถ้างั้นคลิปนี้ไอขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ จะได้ไปอัปโหลดคลิปเก็บให้ทุกคนดู ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ